สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนพาไป เรื่องที่ผมนำมาเล่าเนี่ยมีชื่อเรื่องว่า เผลอติดไปด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณใหญ่นะครับต้องบอกก่อนว่า คุณใหญ่เนี่ยรับราชการอยู่ภาคอีสานแล้วก็เปิดร้านขายของชำอยู่ด้วย พ่อของคุณใหญ่เนี่ยเขามีความเชื่อว่า ร้านเนี่ยจะต้องมีวัตถุมงคลต่างๆเพื่อที่จะเรียกลูกค้าเข้ามา และสิ่งที่คุณพ่อชอบมากที่สุดเลยก็คือพวกยันต์ครับ คุณพ่อของคุณใหญ่ให้เหตุผลว่าตอนเด็กๆพ่อเขาเห็นน้าคนหนึ่งนี่แหละจะไปออกรบ แล้วก็ไปหาพระอาจารย์ น้าคนนั้นเขาก็ไปออกรบกับเพื่อนในหมู่บ้าน เพื่อนคนอื่นเนี่ยก็ตายกันบ้างแขนขาดบ้างขาขาดบ้างแต่น้าคนนี้อยู่รอดปลอดภัย ก็เลยทำให้คุณพ่อคุณใหญ่เนี่ยคิดว่า ยันนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุด เวลาพ่อเขาจะเก็บยันอ่ะพ่อเขาจะเก็บไว้แล้วก็พันในหลอดสีเหลืองครับที่เรียกกันว่าตะกรุด แล้วเรื่องมันก็เกิดตรงที่ว่าคุณใหญ่เนี่ย ได้ไปทำธุระราชการที่ภาคใต้ ซึ่งจะไปประมาณ 3-4 วันก็เลยไปบอกพ่อว่าจะขอตะกรุดไปด้วยเอามาห้อยซะหน่อยเพราะว่าจะไปไกล พ่อก็เลยบอกว่า ให้ไปเอาทิเก้ของพ่อได้เลยเพราะว่าพ่อขายของอยู่ คุณใหญ่ก็เลยเดินไปเปิดดูครับเห็นว่ามันมี2อันอันนึงเก่าอันนึงใหม่ ก็เลยตะโกนถามพ่อไปว่าอันไหนอะพ่อ พ่อก็บอกมาว่าอันเหลืองๆอะ คุณใหญ่ก็บอกว่ามันก็เหลืองทั้งสองอันเลยนะ งั้นเอาอันที่มันดูเก่าๆแล้วกันเพราะว่ามันดูขลังสุดแล้ว คุณใหญ่ก็เลยเอาใส่คอครับแล้วก็ไปที่ทำงานแล้วก็ไปเจอเพื่อนกันอีก3คนก็จะมีพี่ต่อมีเด่นแล้วก็น้องหน่อง ซึ่งหน่องเนี่ยอายุน้อยสุดเลยพอไปถึงเนี่ยทั้ง4คนก็ขับรถล่องใต้น้องหน่องก็เสนอไอเดียว่าพี่เดี๋ยวมันจะมืดแล้วเดี๋ยวผมจองโรงแรมให้แล้วกัน เดี๋ยวผมดูรีวิวแล้วนะโรงแรมเนี่ยมันใหม่แล้วก็ปลอดภัยไร้ผีแน่นอน ทั้ง4คนก็ขับรถไปที่โรงแรมครับ พอไปถึงก็แบ่งห้องกันเรียบร้อยเสร็จสรรพโดยคุณใหญ่กับพี่ต่อเนี่ยนอนด้วยกัน เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่นอนกลนกันมากๆจากนั้นทั้ง4คนก็ออกไปทานข้าวกันครับมีการดื่มกินกันสักพักหนึ่งแล้วก็กลับห้อง คืนนั้นคุณใหญ่ก็นอนอยู่ดีๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีคนมายืนจ้องมองอยู่ คุณใหญ่ก็ลืมตาขึ้นมาปรากฏว่า ในห้องเนี่ยมันไม่มีอะไรครับแต่ว่าตัวเองขยับตัวไม่ได้ คุณใหญ่ก็พยายามขยับตัวนะแต่ด้วยความที่ความรู้สึกมันรู้สึกแรงกว่าเดิม ก็ลืมตาขึ้นมาคราวนี้เนี่ย เห็นเป็นเหมือนเงาผู้ชายดำๆครับยืนอยู่ตรงปลายเตียงแล้วก็จ้องอยู่แบบนั้น แล้วเงาเงานั้นเนี่ยก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาที่ปลายเท้าครับแล้วก็ก้มลงมาเอาลิ้นน่ะเลียที่ปลายเท้า คุณใหญ่ตอนนั้นมันอึดอัดมากๆครับนึกถึงคำสอนของพ่อว่าให้ท่องคาถาบทหนึ่ง คุณใหญ่ก็หลับตาแล้วก็ท่องบทนั้นไป เงาเงานั้นเนี่ยมันก็หายไปครับคุณใหญ่ก็เลยลองจับขาที่ เงาเงานั้นมันเลียเนี่ยมันก็รู้สึกเปียกจริงๆนะเหมือนกับว่าคนมันเลียจริงๆเลย คราวนี้คุณใหญ่ก็เลยลุกขึ้นไปอาบน้ำแล้วกลับมานอนต่อ แต่พี่ต่อก็ยังนอนกลนสบายใจเฉิบ คุณใหญ่ก็เลยสวดมนต์แล้วก็นอนอีกรอบนึงคราวนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเช้าเนี่ยคุณใหญ่ก็เล่าว่า ต่อผมอ่ะเจอผีแบบนี้นี้นี้ พี่ต่อก็บอกว่ามึงอะคิดมากไม่มีอะไรหรอก และทั้งสี่คนก็ออกเดินทางกันต่อครับเพราะว่ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง พอไปถึงจังหวัดที่2เนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้วคุณใหญ่ก็เลยเสนอไปว่างั้นคราวนี้ผมหาโรงแรมเองนะพี่ คุณใหญ่ก็หากันสักพักหนึ่งครับเข้าไปได้โรงแรมพอไปถึงเนี่ย คุณใหญ่เขาก็เอากระเป๋าไปเก็บจากนั้นก็ไปหาอะไรดื่มข้างนอกกันครับ แต่แถวนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีร้านสักเท่าไหร่เขาก็เลยถามคนละแวกนั้นไปว่า มีร้านสลับนั่งชิลไหม คนแถวนั้นก็บอกว่ามีนะแต่เป็นแบบชาวบ้านนะ พวกเขาเนี่ยก็ไปกันครับพอไปถึงร้านเนี่ยก็เห็นว่ามันมีดนตรีสด เล่นอยู่ มันมีเพลงใต้เขาก็เลยไปขอเพลงหมอลำแล้วกันพร้อมกับยื่นแบงค์ร้อยไปให้นักร้อง นักร้องก็จัดให้ครับทั้ง4คนเนี่ยก็เฮฮาแล้วก็เสียงดัง มันไปทำให้เตะตาเจ้าของถิ่น เจ้าของถิ่นก็เลยตะโกนออกมาว่าเฮ้ยเบื่อไอ้พวกลาวว่ะเสียงดังอยู่ได้ แล้วเพื่อนที่ชื่อเด่นเนี่ยก็มีการไปทะเลาะวิวาทกับเขาครับจนกระทั่งพี่ต่อเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่สุดเขาก็มาเคลียร์ให้แล้วก็ขอโทษขอโพยกัน พี่ต่อก็เลยเสนอไปว่าไม่ต้องกินแล้วไปกินข้าวต้มแล้วก็กลับกันดีกว่า ทั้ง4คนก็ไปที่ร้านข้าวต้มครับกินเสร็จเนี่ยก็เช็คบิลพร้อมกับ แต่คราวนี้เนี่ยคู่อริมาจากร้านเดิมครับแล้วก็เข้ามาแซวว่า เบื่อไอ้พวกลาวว่ะ ซึ่งคราวนี้พี่ต่อไม่ห้ามนะครับทั้งพี่ต่อแล้วก็เด่นเนี่ยก็วิ่งเข้าไปต่อยกันเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับคุณใหญ่ก็อาศัยตัวใหญ่นี่แหละไปยืนขวางเอาไว้ แล้วก็หันหลังให้คู่อริสักพักหน่องก็หันมาที่ร้านครับไปที่หน้าร้าน พี่ต่อกับเด่นเนี่ยทำสีหน้าตกใจเหมือนเห็นอะไรสักอย่างแล้วก็วิ่งไปที่รถทิ้งให้คุณใหญ่ที่ยืนตรงนั้นเนี่ย งง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือคู่อริ หยิบอาวุธขึ้นมา คุณใหญ่ก็รีบวิ่งขึ้นไปหลังกระบะนะครับแล้วตะโกนให้น้องรีบขับไปจังหวะนั้นคู่อริก็วิ่งไล่แล้วเสียงปืนก็ดังแก๊บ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  คือปืนมันยิงไม่ออกครับคุณใหญ่ก็บอกว่าปืนเนี่ยมันปลอมปะวะเนี่ย พอขับห่างไปเรื่อยๆจนพ้นแล้วหน่องก็เลยจอดให้คุณใหญ่เข้ามานั่งในรถ พอเข้ามาในรถเนี่ยคุณใหญ่ก็ด่าเด่นก่อนเลย มึงเนี่ยตัวหาเรื่องเลยนะมึงเนี่ยทิ้งกูทำไมไม่เรียกกูเลย แล้วก็คุยกันว่าดีนะที่ปืนคู่อริเนี่ยมันเป็นปืนปลอมมันยิงไม่ออก แล้วทั้ง4คนเนี่ยก็เข้าไปถึงโรงแรมครับแล้วก็เข้าไปพักผ่อนกัน คราวนี้คุณใหญ่ก็โดนผีอำเหมือนเดิมโดนเลียเหมือนเดิมเลย คุณใหญ่ก็มานั่งคิดแล้วว่าทำไมมันต่างโรงแรมอ่ะมันถึงเจอผีตัวเดิมขึ้นมาได้วะ เช้ามาก็มาบอกพี่ต่ออีกพี่ต่อก็บอกว่า มันตามมาได้ไงวะ พี่ต่อก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราทำงานอะไรให้เสร็จก่อนอ่ะแล้วให้ไอ้หน่องเนี่ยมาจองโรงแรมเดิมสิเราจะเอาผีไปส่งกัน จากนั้นทุกคนได้มีโอกาสกลับมาที่โรงแรมเดิมครับ พี่ต่อแกก็กินยาแก้แพ้แล้วก็ชิงหลับไปก่อนเลย คุณใหญ่ก็สวดมนต์แล้วก็พูดกลางอากาศว่า มาส่งแล้วนะไม่ต้องตามมา คืนนั้นก็นอนไปครับแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คราวนี้ทั้ง4คนก็กลับบ้านที่อีสานคุณใหญ่ก็กลับถึงบ้านพอเช้ามาก็เอาตะกรุดไปคืนพ่อพ่อก็มาคุยว่าเป็นไงบ้าง คุณใหญ่ก็เล่าว่าตัวเองเนี่ยโดนผีหลอกอย่างนั้นอย่างนี้พ่อเนี่ยก็มีอาการเลิกลักเลิกลักแล้วก็บอกว่ากูเนี่ยให้ตะกรุดไปแล้วนะ พ่อก็เลยถามว่าเอ็งอ่ะเอาตะกรุดอันไหนไปไหนซิคุณใหญ่ก็ไปชี้ครับแล้วผมบอกว่าเนี่ยอันเก่าๆเนี่ยอันนี้เลย พ่อก็ ผีผู้ชายมาเลียขาใช่ไหม คุณใหญ่ก็ตกใจถามพ่อไปว่าพ่อรู้ได้ไงนั่นมันผีโรงแรมนะ ผีจากโรงแรมที่ไหนพ่อก็บอกว่าผีจากตะกรุดต่างหาก ตะกรุดอันนี้เนี่ยมันคือของปู่สมัยปู่ไปรบ ปู่ให้อาจารย์ทำพิธีให้ โดยเอาเถ้ากระดูกทหารรวมกับ พวกอะไรที่เขาทำพิธีได้สะกดวิญญาณเอาไว้ข้างในเอาไว้ใช้งาน โดยจะเรียกชื่อแล้วก็หลังใช้งานเสร็จเนี่ยจะเอาทิศส่วนกุศลไปให้แล้วก็สวดคาถา ถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยเขาจะกัดกินเราโดยเริ่มจากการเลียขาก่อน พ่อก็บอกว่าคุณใหญ่เริ่มโดนผีกัดกินแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องมาทำบุญให้เขาคราวนี้คุณใหญ่ก็โกรธพ่อมากเลยครับบอกไปว่า เราจะเก็บของแบบนี้ไว้ทำไม มันไม่ดีแล้วก็ไปฟ้องแม่ คราวนี้แม่ก็มาด่าพ่อยกใหญ่เลยจนพ่อเนี่ยยอมแล้วก็บอกว่าถ้ามีคนอยากได้อันเนี้ยเดี๋ยวพ่อจะให้ ผ่านไปประมาณปีหนึ่งครับมีเพื่อนพ่อมาเป็นเซียนพระเหมือนกัน และเพื่อนพ่อเนี่ยก็ถูกใจตะกรุดอันนี้ครับพ่อก็เลยยกให้ไปแล้วหลังจากนั้น3 เดือนเพื่อนของพ่อก็เสียชีวิตคือไม่รู้เกี่ยวกับตะกรุดนี้ไหมนะและตะกรุดอันเนี้ยไปตกที่ใครต่อก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจากเมลครับ ถูกเล่าในรายการของพี่แจ็ค The Ghost Radio ออกอากาศเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2567 ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกแนวหนึ่งครับ แต่แน่นอนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ต้นฉบับของรายการเนี่ยเอาไว้ที่ description นะครับ เพื่อนๆสามารถกลับไปรับฟังกันได้ ก่อนจากกันไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ